ดูนะครับ มีคลิปขำๆ <laughs> ทำไม คำหมื่นไม่ให้ควาญขึ้น <laughs> ไม่อยากกลับ ถอย สิกลับจั่งใดล่ะบัดนี้ คำหมื่นยังไม่ยอมนะครับ ยังไม่ยอมกลับ ไม่ให้ควาญโต้งขึ้นนะครับ
ไปนู่น
เอา
ลง ลง
นะคะแม่ๆ คำหมื่นนะคะ ไม่ยอมส่งควาญโต้งนะคะ ไม่อยากกลับบ้านนะคะแม่
ไม่ยอมกลับครับ ลง ลง
ไม่ยอมส่งขาให้ควาญโต้งขึ้นนะคะ
ลง
อ้าว เป็นหยังล่ะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
แม่นกันสิเปลี่ยนควาญอีหลีติ
ไม่ยอมขึ้นนะ ยกไม่ยก ยกไม่ยก เอ้า ดูนะคะแม่
ไม่ยกครับ
ไม่ยกนะคะ ดูนะคะ ไม่อยากกลับนะคะ ไม่อยากกลับ อยากอยู่กับ
งอแงแล้ว งอแงแล้ว
งอแงครับ ขนาด
งอแงนะคะ ไม่อยากกลับบ้านนะคะ
ไม่ใช่เด็กงอแงครับ คนใหญ่งอแง ลง
คนใหญ่
เอาขึ้นแต่งวงนะ ขึ้นได้บ่
เปลี่ยนลองเป็นงวงบ้างครับ
ลองขึ้นงวงบ้างนะคะ ว่าจะส่งหรือเปล่านะคะแม่
เอา
เอา ดูนะคะ ดูนะคะ
ลง เอ้า
เป็นอะไร
ลง ลง คำหมื่น ลง ลง
ดูนะคะ
เอ้า ลง
คำหมื่นเป็นอะไรคะแม่
ไม่อยากกลับบ้านครับ
ไม่อยากกลับบ้านนะคะ ไม่ยอมส่งให้ควาญโต้งขึ้น
เป็นห่วง เป็นห่วง
ลง
ไม่อยากกลับนะคะแม่
ลง
ดูคำหมื่นทำนะคะ
ลง ลง
สิกลับได้บ่น้อบัดนี้
กลับบ้านได้หรือเปล่า
คำหมื่นไม่ยอมกลับนะครับ ยังห่วงศรีนวลอยู่ ยังไม่ยอม ไม่ยอมฟังคำสั่งควาญเลยนะครับ
ปกติตามที่ผมบอกมาถึงเขากลับบ้านง่ายเลยนะครับ ไม่มีงอแง เพราะว่าวันนี้มาอยู่นานเป็นปกตินะครับ มาอยู่นาน มากินหญ้านานปกตินะครับ
ไม่ยอมให้ควาญขึ้นนะครับ <laughs> ยังห่วง ยังห่วงศรีนวลอยู่ กินหญ้าต่อเฉยเลย
ไม่ยอมกลับนะคะ
สงสัย
เดี๋ยวรอให้เขากินสักครู่ก่อน
แม่นอยากนอนอยู่นี่ติ
นอนอยู่นี่ กลัวน้องร้องอยู่บ้าน ถ้าเอานอนอยู่นี่ก็
คำหมื่นไม่ยอมให้ควาญขึ้นนะครับ
ไป ลง ลง
<laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
กำลังเป็นนี่แหละครับ
เอา แม่ต้องไหว้ก่อนบ่ ไหว้ก่อน ไหว้ก่อน ต้องไหว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมาย่อ เออล่ะ เออ ส่งแหน่ จังได๋ล่ะบาดนี้
เอาดีๆ เอา กลับบ้านเลย
ครับ
ลง
เออ
ลง ลง
เฉยเลย เฉยเลย ไปส่งบ่ ฮะ ให้ไปส่งบ่นี่
ใช่ ไม่ใช่ว่าจะให้ศรีนวลไปส่งถึงบ้านเนาะ
ศรีนวลยังกินอยู่เลยครับ
แต่จะได้ศรีนวลพากลับบ้านแล้วนี่
คำหมื่นไม่ยอมให้ควาญขึ้นนะครับ ไม่ยอมกลับนะครับ งอแงไม่ยอมกลับบ้านนะครับ น้องก็รอแล้วนะครับ น้องรออยู่บ้านแล้ว เอา ลองอีกครั้งดู เอา ขึ้นได้ไหม เอา เอา ขึ้นได้ไหม เอา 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 ไม่ใช่เป็นการแสดงนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้แสดงนะครับ <laughs> ไหว้ก็ไหว้แล้วนะครับ
ทำยังไงครับคุณแม่ครับ ผมกลับบ้านไม่ได้ครับ
สงสัยจะงอนให้ศรีนวลไปส่งหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวต้องให้สักวันนะ มีโอกาสจะได้นอนด้วยกันอีกทีหนึ่งครับผมครั้ง แต่ว่าตอนนี้ต้องให้ศรีนวลไปนอนอยู่ที่บ้าน
ครับ วันนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ก็ต้องได้ไปส่ง น่าจะได้ไปส่งนะครับ คำหมื่นไม่ยอมให้ควาญขึ้นนะครับ <laughs> นานๆจะเห็นทีครั้งนะครับ อย่างนี้ครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ